ติดตามสถานการณ์ต่างประเทศกันหน่อยค่ะ ตำรวจสหรัฐรวบตัวหนุ่มนักศึกษาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ไปก่อเหตุขู่ทำร้ายและฆ่าเพื่อนที่เป็นชาวยิวค่ะ สำนักงานสอบสวนกลางหรือว่า FBI บุกรวบตัวนายแพทริก ได นักศึกษาหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี จากมหาวิทยาลัยคอร์เนลในรัฐนิวยอร์กของสหรัฐ หลังจากหนุ่มรายนี้ทำการโพสต์ข้อความลงบนเว็บไซต์สนทนาของมหาวิทยาลัย โดยเป็นการข่มขู่ ขู่ทำร้าย แล้วก็ขู่ฆ่าเพื่อนนักศึกษาชาวยิว ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้เพิ่งจะเกิดเหตุในลักษณะที่คล้ายกันนะคะ โดยเป็นผู้เข้าใช้งานห้องสนทนาที่ชื่อว่าฮามาสพร้อมกับขู่ว่าจะนำปืนเข้ามาในสถานศึกษา แล้วก็จะฆ่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงรวมทั้งเด็กที่เป็นชาวยิวทั้งหมดด้วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส ซึ่งการโจมตีของอิสราเอลส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตเกือบ หนึ่งหมื่น คน สร้างความโกรธแค้นต่อชาวมุสลิมทั่วโลกอย่างมาก ส่วนสถานการณ์ในฉนวนกาซาวันนี้ค่ะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับตัวประกัน ล่าสุดกลุ่มฮามาสประกาศว่าผลจากการไกล่เกลี่ยและเจรจากับบางประเทศทำให้ตัดสินใจที่จะปล่อยตัวประกันต่างชาติส่วนหนึ่งในเร็วๆนี้ แต่จะไม่มีชาวอิสราเอลรวมอยู่ด้วย และยังไม่ระบุจำนวนที่จะปล่อยออกมา ขณะเดียวกันการโจมตีในวันนี้ค่ะ อิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าถล่มกลุ่มฮามาสอย่างต่อเนื่อง หลังการโจมตีทางอากาศต่อค่ายผู้ลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดทางตอนเหนือส่งผลให้ผู้มีส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตนะคะไปมากกว่า ห้าสิบ ราย บาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ฝั่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟโพสต์ข้อความว่าโอกาสสุดท้ายสำหรับเที่ยวบินอพยพแล้วนะครับขอให้เดินทางไปที่โรงแรม Intercontinental ที่เทลอาวีฟภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนตอน ห้าโมงเย็นตามเวลาท้องถิ่น ด้วยความห่วงใยจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟครับ
ขณะที่มีแรงงานไทยในอิสราเอลบางรายค่ะ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอยากจะให้มีรอบเก็บตกหลังจากเงินออก จะได้มีทุนระหว่างหางาน
อืม
ยังมีหนี้สินที่ต้องจ่ายทุกเดือน หรือน่าจะมีอีกหนึ่งเดือนนะ เพราะว่ายังมีคนที่เขายังรอเงินเดือนออกเพื่อจะได้เงินเป็นค่าแท็กซี่ขับมาที่ศูนย์อพยพค่ะ
อืม พูดถึงการนำร่างผู้เสียชีวิตกลับประเทศไทยกันบ้างครับวันนี้มีการลำเลียงร่างกลับประเทศ สิบเอ็ด รายโดยมีนายอารีไกรนรา